ค่ะ มาเจอกันอยู่นะคะกับช่องแก้วพารวยใน YouTube นะคะ มาให้แนวทางอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะคะ ในการรับชมทุกๆอย่างเลยนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อ่ะ สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะทุกคน กิจมาหนึ่งหนึ่งนะคะ มาหนึ่งหนึ่งแล้วก็ พิเศษมา นี่นะคะ นะคะ มาแบบนี้ แล้วก็ อืม ปกติก็มาตัวเดิมมาทุกคนมาสามห้านะคะ มาสามห้าเนาะ แล้วก็มานี่ แต่ไม่ คือ คือ คือไม่รู้ว่าทุกคนเล่นแบบไหนไง ก็คือแบบว่ามาอย่างงี้ อ่ะ มา วี ไอ พี มา ฟันศูนย์ มาสองเจ็ดตรงนี้นะคะ เห็นไหมหนูบอกแล้วว่า ให้กลับไว้นะคะทุกคน กันไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะเขาชอบมาคู่กันนะ นี่เห็นไหมสามห้าตรงนี้เห็นไหม นะคะ ประมาณนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าใครจะเล่นแบบไหนเนาะ อืม นะคะ ใครจะตามแบบไหนนะ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ มา รอบต่อไปกันเลย รอบต่อไปไป ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์อะไรด้วยเลยนะคะ ถ้าใครชอบ ถ้าใครแบบให้กำลังใจเนาะ เราก็จะมีมาให้ทุกวันนั่นแหละ เจาะไปเลยนะคะ เจาะไปเลย อ่า เดี๋ยวจะเจาะอันนี้ให้ อ่า เจาะไปเลยนะคะ ไปตามตัวเลยวันนี้ เขาชอบมาคู่ ปิ้นหัวหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกนี่เสียวเสียวจริง วันนี้มีสาวลาวด้วยนะคะ มีสาวลาว สาวลาววันนี้โอ้ยยากเลยจ้ะ ยากเลยจ้ะ เอานี่ก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าใครตามเราก็จะรู้อยู่ว่าเด่นของเรามีให้ทุกวันนะคะ มีให้ทุกวันเลยนะคะ ติดไว้สักนิดก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่หนูเน้นให้ ตัวเน้น ดูให้จบนะทุกคน ที่จริงเขาได้สองสามหนึ่งแหละ เนี่ยสองสามหนึ่งนะคะนี่นะคะ นี่แหละสาวนอยนะคะสาวนอย สี่สาวน้องนอยกิจพี่ปกติ วี พี นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการตามทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รวยๆปังๆนะคะ รวยๆปังๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ